อยากรู้ไหมคะว่าประเทศเวียดนามเนี่ยเขานิยมกล้วยไม้แบบไหนสกุลไหนชนิดไหนนะคะ วันนี้นะคะพี่นุชนะคะจะนำกล้วยไม้ไปส่งลูกค้าเวียดนามนะคะพี่นุชก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าประเทศเวียดนามเนี่ยเขานิยมกล้วยไม้นะคะตระกูลไหนกันนะคะอันดับแรกเลยนะคะ เวียดนามเนี่ยเขาชอบกล้วยไม้ตระกูลช้างค่ะ ช้างนะคะก็จะเป็นที่นิยมของประเทศเวียดนามมาก ๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะนิยมเอาไปให้กันเป็นของขวัญของฝากนะคะ เพราะเขาถือว่ากล้วยไม้ตระกูลช้างเนี่ยเป็นกล้วยไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าต้นใหญ่ๆเนี่ยนะคะเขายิ่งชอบมากๆเลยนะคะค่ะ แล้วตระกูลต่อไปก็คือพวกกล้วยไม้ไทยนะคะ อย่างเช่นเขาแกะไอยาเลศนะคะ ก็เป็นที่ขายดีนะคะ และก็ประเภทเอื้องสายนะคะ เอื้องสายพวกข้างสั้นพวกอะไรต่างๆเนี่ยพวกตระกูลเอื้องเนี่ยก็เป็นที่ขายดีนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ที่มีกลิ่นหอมค่ะ ประเทศเวียดนามเนี่ยลูกค้าเขาชอบนะคะ กล้วยไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะ หอมแบบหอมมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะกล้วยไม้ของไทยเนี่ยจะได้รับความเป็นที่นิยมน้องๆก็สงสัยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะแล้วพี่นุชเนี่ยเอาอะไรไปส่งนะคะนี่ก็เป็นกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะที่ฮอตฮิตเลยนะคะ เป็นที่ยอดนิยมนะนั่นก็คือพวกกล้วยไม้ประเภทเหลืองโคราชนะคะ แต่วันนี้ที่พี่นุชจะเอาไปส่งนี่ก็คือโคราชโกกินะคะ ก็โอ้โหเป็นที่นิยมมีเท่าไหร่ก็ขายหมดค่ะ อันนี้พี่นุชก็จะมาหยิบมาให้ดูนะคะว่ากล้วยไม้เนี่ยถ้าเกิดจะขายดีมันต้องมีองค์ประกอบอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่นุชยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้คือโคราชโกกินะคะ น้องๆเห็นไหมคะว่าเขาจะมีต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะเวียดนามเนี่ยเขาจะเป็นประเทศที่ชอบไม้ที่แบบว่าอ้วนๆใบหนาๆสั้นๆนะคะ อันนี้นะคะนี่เห็นไหมน้องๆเห็นไหมว่ามันจะอวบอ้วนสวยมากเลยนะคะ อันนี้พี่นุชพวงแล้วนะคะแล้วก็จะนำส่งนะคะ ลูกค้าเวียดนาม อันนี้พี่นุชไม่ได้แพ็คเองนะคะลูกค้าเขาจะเป็นคนแพ็คนะคะพี่นุชก็จะมีหน้าที่นำไปให้ถึงมือของลูกค้าเลยนะคะ แล้วลูกค้าเขาก็จะจัดการเอง แต่ก็จะมีบางกรณีนะคะที่เราสามารถที่จะจัดส่งเองได้แพ็คเองได้นะคะ มันก็จะมีขั้นตอนในการทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะและถ้าเกิดใครชอบนะคะ สาระดีๆนะคะ หรือชอบกล้วยไม้นะคะ ก็สามารถติดตามเพจพี่นุช Pitchaon นะคะ กล้วยไม้ระดับโลกเลยนะคะ และสอนสร้างรายได้เกี่ยวกับงานอดิเรกนะคะ หมายถึงว่าทำงานอดิเรกให้มีรายได้นะคะค่ะ หรือ add ไลน์นะคะ @Pitchaon นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามเพจพี่นุชไว้นะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ